ลมหายใจ นะ มีผลงานอะไรจะฝากไหมคะทีละคน
ฝากอกฝากใจไว้ด้วยนะครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับก็ อย่าเพิ่ง say no นะครับผมยังฟังกันได้นะฮะก็ ฟังกันได้เรื่อยๆรอซิงเกิลใหม่แล้วกันโอเคไหมครับผมแล้วก็
แฟนเพจ Instagram
อ่าไปแฟนเพจ Instagram Twitter นะครับผมก็ใช้ชื่อเดียวนะฮะ Bright Idol underscore เอ เอฟ เก้า ครับผมแล้วก็ ละครเวทีอะไรอย่างนี้ก็ต้นปีหน้าก็ฝากไว้ด้วยครับผมละครเวทีสุนทราภรณ์นะฮะเหมาะกับทุกช่วงอายุอ่าใครสนใจก็ดูได้ฮะ
ทุกช่วง เราพูดแบบนี้หมายถึง
มันเป็นในๆครับเขาก็รู้กันอยู่
หมายถึงว่าไปดูกันได้ทั้งครอบครัวเป็นความอบอุ่นทำไมเวลายิ่งพูดยิ่งถอยหลัง
อ่าดูได้หมดดูได้หมด
แล้วอันนี้ยาดมใครทำตกไว้
ของใครอ่ะ
เห็นอยู่บนเวทีครับ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ของเด็กๆใช่ไหมอ่ะ หมดอย่าง
หมดแล้วฮะ
หมดแล้วไม่ต้องถอยลงมาสิเดินขึ้นหน้าสิจ้าเราจะคุยกับคนดูอ่ะของน้องโซ่
ครับก็ฝากเพลงแล้วนะ